เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต1พรรคภูมิใจไทยท่านประธานครับผมขอสนับสนุนญัตติที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอขึ้นมาทั้ง4ร่างนะครับก็คือร่างเพื่อขอให้ตั้งกรรมาธิการศึกษาพิจารณา การจัดสาย ระบบสายไฟและสายสื่อสารลงใต้ดินทั่วประเทศ ท่านประธานครับเหตุผลดังที่ท่านผู้เสนอร่างท่านได้พูดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องความสวยงามไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัยสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากในประเด็นนี้ก็คือเหตุผลเรื่องความปลอดภัยและมูลค่าทางเศรษฐกิจครับ ต้องกราบเรียนครับว่าจากข้อมูลที่เราได้เคยเห็นมานั้น การเกิด อัคคีภัย ในเขตชุมชน ถ้าถามถึงเหตุสาเหตุของการเกิดอัคคีภัย10เหตุ ไม่น้อยกว่า1เหตุครับที่เกิดจากสายไฟ ที่ลัดวงจร และสายไฟไม่ใช่สายไฟในบ้านนะครับ เป็นสายไฟฟ้าสายสัญญาณโทรศัพท์ที่รกรุงรังและเป็นสาเหตุให้เกิดอัคคีภัย และถ้าเราไปดูถึงระเบียบในการเบิกจ่าย เราก็จะเห็นได้เลยครับว่าถ้ากรณีเกิดอัคคีภัย ท้องถิ่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถ เยียวยาเขาได้ไม่เกิน 35,000 ท่านจะเสียล้านหนึ่งท่านจะเสีย10ล้านท่านจะเสีย20ล้านก็ไม่เกิน 35,000 ถ้ามีคนเสียชีวิตก็ได้เพิ่มอีก 25,000 นี่คือความเสียหายอย่างมหาศาลที่มันประเมินความคุ้มค่าประเมินค่าไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะจัดระเบียบสายไฟและสายสื่อสารลงใต้ดินนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งครับแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างครับ รายงานที่เขาประกอบการพิจารณาในครั้งนี้เขาได้ยกตัวอย่างให้ดูว่า มติครม.มีมติว่าจะมีการเอาสายไฟลงดิน นะครับระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย30กว่ากิโลเมตร เป็นเงิน 2,200 ล้านบาท และกำหนดด้วยว่าจะเป็นเมืองไหนเมืองไหนเมืองไหนกำหนดจุดชัดเจนครับอันนี้คือการรอการช่วยเหลือจากภาครัฐมาส่งเสริมการท่องเที่ยว คำถามต่อไปก็คือแล้วหากท้องถิ่นอยากจะทำเองทำได้ไหมทำได้ครับแต่ท้องถิ่นก็ยังมีข้อจำกัด วันนี้ท่านประธานครับหากท้องถิ่นต้องการจะจัดระเบียบสายไฟต้องการจะเอาสายไฟลงใต้ดินนั้น ก็มีระเบียบครับว่าท้องถิ่นจะต้องทำการอุดหนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประเมินการมาเท่าใด ท้องถิ่นก็อุดหนุนไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงทุนเรื่องสายไฟเรื่องระบบ ท้องถิ่นลงทุนเรื่องสาธารณูปโภค ปัญหาก็คือท้องถิ่นบอกว่า ไม่สามารถทำได้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องทางเทคนิค มันเป็นเรื่องทางเทคนิคที่มีความละเอียดอ่อนการไฟฟ้าต้องหาผู้มาดำเนินการเองท้องถิ่นจึงต้องเลือกวิธีจ่ายเงินอุดหนุน และระเบียบวิธีจ่ายเงินของท้องถิ่น มีวิธีเดียวครับ คือการจ่ายขาดเงินอุดหนุน อุดหนุนเข้าไปเขาจะทำยังไงก็ไปทำนะครับ 100% ท้องถิ่นอุดหนุน 40% ระเบียบตัวนี้เป็นข้อจำกัดครับ คำถามก็คือวันนี้เนี่ย การลงเอาเสาไฟลงดินเนี่ยถ้าดูจากมติครม.ที่อนุมัติ30กว่ากิโลเมตร ราคา 2,200 กว่าล้านตกกิโลเมตรละ60กว่าล้านบาท อุดหนุน 40% อุดหนุน20กว่าล้านต่อ1กิโลเมตรมันต้องท้องถิ่นขนาดไหนครับ มันถึงจะมีความสามารถในการทำได้ ประเด็นแรกที่ผมคิดว่าการมาธิการจะต้องมาพิจารณาคือ1คือเปิดกรอบระเบียบ ว่าถ้าไม่ใช่เงินอุดหนุนอย่างเดียวเป็นเงินสะสมที่ท้องถิ่นเขามีสามารถทำได้ไหมเราต้องมาศึกษาเปิดระเบียบให้เขาก่อน อย่างที่สองครับ กรรมาธิการต้องมาดูด้วยว่าทำอย่างไร การเอาสายไฟลงดินนี้จะถูกลง การเอาสายไฟลงดินเป็นประโยชน์มหาชนครับ มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา คนตัวใหญ่แข็งแรงกว่าคนตัวเล็กไม่มีโอกาสอยู่วันยังค่ำ มันไม่ถูกครับ มันจะต้องมีวิธีมันจะต้องหาวิธีว่าทำอย่างไรการเอาสายไฟลงดินนั้นจะไม่เป็นภาระ กับภาษีมากเกินไป วันนี้อย่าลืมนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นกสทช.ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโทรคมนาคมทุกเจ้า สภาพทางการเงินดีหมด การประกอบการมีกำไรหมด ทำอย่างไรภาระเหล่านี้ประชาชนจะได้รับการลดหย่อน อันนี้พูดถึงภาครัฐเอาละมีท่านกรรมาธิการมีท่านผู้เสนอหลายท่านมีท่านสมาชิกหลายท่านบอกว่า บางครั้งเราอาจจะส่งเสริมให้เอกชนเขาทำเองบ้างก็ได้ มันไม่มีทางทำได้หรอกครับถ้าวันนี้ส่วนต่างของการเอาสายไฟในระบบปกติลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยราคามันต่างกันถึง10เท่า ผมยกตัวอย่างครับวันนี้ถ้าเอกชนจะขอขยายไฟ สายไฟระบบปกติใช้เงินประมาณ1ล้านบาท เอาละเขาก็บอกว่าถ้าเขาเอาลงดินแพงกว่ากันสัก2เท่าเป็น2ล้านหรือ3ล้านเขาอาจจะกัดฟันทน การไฟฟ้าคิดราคาออกมา12ล้าน คำถามคือมันจะมีเอกชนประเภทใด ที่เขาจะยอมเอาสายไฟลงดินให้ ราคาที่ต่างขนาดนั้นสุดท้ายภาระก็ไปตกอยู่กับผู้บริโภค ผมหวังครับอยากจะให้กรรมาธิการคณะนี้ได้ขยายผลต่อไปอีกครับ นอกจากการจัดระเบียบสายไฟแล้ว ในเมื่อหน่วยงานที่จะมาร่วมกันเกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องหลายอย่างครับ ไฟฟ้าการเกษตรครับ วันนี้อยากจะฝากกรรมาธิการด้วยครับว่าท่านขยายกรอบออกไปอีกสักนิดหนึ่ง ลองดูครับไฟฟ้าการเกษตรที่วันนี้เปิดสภามาทุกวันสมาชิกทุกท่านหารือเรื่องไฟฟ้าการเกษตรหมด มันไม่ได้มีปัญหาแค่ว่าขาดครับ ปัญหามันคือว่าจ่ายเงินไปแล้ว อีก2 ปีก็ยังไม่ได้ติดอีก3 ปีก็ยังไม่ได้ติดทำอย่างไรจะแก้ปัญหานี้ได้ ยังอยากจะให้ขยายผลไปถึงมิเตอร์ไฟ อย่างที่ท่านสสมาริกาพูดครับไม่ใช่แค่ความทันสมัยอย่างเดียวครับไฟฟ้าเพื่อสาธารณประโยชน์ที่เขาจะต้องจ่ายค่าไฟในอัตราอุตสาหกรรมทำอย่างไรจะลดภาระเหล่านี้ให้กับประชาชนดังนั้นต้องขอฝากกรรมาธิการคณะนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ คุณสมเกียรติครับ